ริวใช้ NT Value Max Fiber ให้ริวเรียนรู้ ให้ริวสนุก 600/600 490 บาท คุ้มครบ สมัครเลย วันนี้ถึง 30 เมษายน 2565 โทร 1888 NT โทรคมนาคมแห่งชาติ
NT ให้คุณจ่ายบิลได้ง่ายๆ ผ่าน digital payment จ่ายด่วนผ่าน Quick Pay จ่ายง่ายผ่านแอปธนาคาร จ่ายสะดวกผ่าน NTE Service หรือสแกนจ่าย จ่ายบิล NT สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัยทุกช่องทาง NT โทรคมนาคมแห่งชาติ
ฉลองเปิดร้านใหม่ บ้านทองคำเยาวราช ศูนย์รวมทองคำที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดกาญจนบุรี มีแบบลวดลายให้เลือกมากมาย ทั้งทองรูปพรรณและทองคำแท่ง น้ำหนักทองได้มาตรฐาน บ้านทองคำเยาวราช ยังรับซื้อทองเก่า และรับจำนำทองในราคาที่สูง อีกทั้งยังรับเลี่ยมกรอบพระรอรับได้เลย และรับงานสั่งทำทุกชนิด คิดจะซื้อทองครั้งใด นึกถึงบ้านทองคำเยาวราช คุณจะมีแต่ความพึงพอใจ ร้านตั้งอยู่ใจกลางเมือง ตลาดศูนย์การค้าผาสุกถนนตรงเข้าห้างกนกการ อย่าลืมซื้อทองครั้งใด ต้องไปบ้านทองคำเยาวราช ใหญ่ที่สุด บริการดีที่สุดในจังหวัดกาญจนบุรี และทางร้านยังให้บริการออมทอง มีเงินน้อยก็สามารถเป็นเจ้าของทองได้ แถมฟรีค่าแรงที่นี่ที่เดียว บ้านทองคำเยาวราชเท่านั้น เราให้คุณได้ทุกความต้องการ ทองคำดีมีคุณค่า บ้านทองคำเยาวราช ใหญ่ที่สุดในจังหวัดกาญจนบุรี
นิลคือสัญลักษณ์ของความรักอันเป็นนิรันดร์ นิลแท้คุณภาพดี ต้องผ่านการเจียระไนจากช่างฝีมือดี ผ่านการปลุกเสกจากเกจิอาจารย์ชื่อดัง ศูนย์ฝึกวิชาชีพอนันตพลพลอยการ สนับสนุนโดยกรมพัฒนาชุมชน และกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม จำหน่ายนิลแท้ เครื่องประดับ สินค้าคัดสรรโอท็อประดับ 5 ดาว ชนะเลิศระดับประเทศ ของฝากอันล้ำค่าจากเมืองกาญจนบุรี รับทำเนตรพระจากนิลแท้ทุกรุ่นทุกขนาด และยังจำหน่ายเห็ดโคนเมืองกาญ 1 ปีมีครั้งเดียว นิลแท้เนื้อดี คุณภาพดี ต้องนิลที่ร้านอนันตพลพลอยการ โทรศัพท์ 034-512-144 บริหารงานโดยคุณกิมไนท์สิริพฤกษา
ขอขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน
รักบ้านรักธานินปกป้องทานรัก
รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนำข้าราชการและประชาชนทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเนื่องในวันวิสาขบูชาประจำปี 2565 เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและร่วมกันอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมทางพระพุทธศาสนาที่ดีงาม วันที่ 15 พฤษภาคม 2565 เวลา 7 นาฬิกาที่ศาลาการประเรียนวัดชัยชุมพลชนะสงครามจังหวัดกาญจนบุรีนายกองเอกพงศธรสิริสาครรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชาประจำปี 2565 พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการทหารตำรวจและประชาชนในจังหวัดกาญจนบุรีเข้าร่วมพิธีพร้อมทั้งรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีประธานในพิธีได้มอบรางวัลพระราชทานเสาเสมาธรรมจักรประจำปีพุทธศักราช 2564 แด่พระครูสิริกาญจนาภิรักษ์เจ้าคณะอำเภอบ่อพลอยและเจ้าอาวาสวัดทุ่งมะสังคณะสงฆ์จังหวัดกาญจนบุรีร่วมกับจังหวัดกาญจนบุรีจัดกิจกรรมเนื่องในวันวิสาขบูชาประจำปี 2565 เพื่อเป็นการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมโดยพุทธศาสนิกชนร่วมประพฤติปฏิบัติตนบำเพ็ญกุศลรักษาศีลและเว้นอบายมุขเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและร่วมกันอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมทางพระพุทธศาสนาที่ดีงามพร้อมทั้งยังเป็นการร่วมส่งเสริมทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้คงอยู่คู่กับชาติไทยสืบต่อไปวันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญทางศาสนาเพราะเป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้และปรินิพพานในวันเดียวกันคือวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 นับว่าเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ยิ่งที่เหตุการณ์ทั้ง 3 เกี่ยวกับวิถีชีวิตขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งมีช่วงระยะเวลาห่างกันนับเวลาหลายสิบปีแต่บังเอิญเกิดขึ้นในวันเพ็ญเดือน 6 สำหรับหลักธรรมที่ควรนำมาปฏิบัติคือความกตัญญูคือการรู้คุณของผู้อื่นเป็นคุณธรรมที่คู่กตเวทีซึ่งหมายถึงการตอบแทนคุณที่มีผู้ทำไว้ความกตัญญูและความกตเวทีนี้เป็นเครื่องหมายของคนดีอริยสัจสี่ประกอบด้วยทุกข์คือปัญหาสมุทัยคือต้นเหตุของปัญหานิโรธคือความดับทุกข์และมรรคคือหนทางที่นำไปสู่การดับทุกข์และความไม่ประมาทคือการมีสติตลอดเวลาเพราะสติคือการระลึกได้การระลึกได้อยู่เสมอจะทำให้เราใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท
ต่างก่อนนะครับเพราะว่า2 ปีที่แล้วเราไม่ได้จัดเต็มรูปแบบเท่าไหร่โควิด-19 ก็ค่อยๆเบาบางลงไปเรื่อยๆนะครับ
นักท่องเที่ยวทำบุญตักบาตรเนื่องในวันวิสาขบูชาและร่วมกิจกรรมทาสีสะพานไม้ที่บริเวณชุมชนมอญบ้านวังกะหมู่ที่ 2 ตำบลหนองลูอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของอำเภอสังขละบุรีประชาชนและนักท่องเที่ยวร่วมกันทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จากวัดวังวิเวการามเนื่องในวันวิสาขบูชาก่อนจะเดินชิมอาหารพื้นเมืองและชมทิวทัศน์บนสะพานไม้อุตมานุสรณ์ต่อมาในเวลา 8 นาฬิกา นายสุทธิพรศิวเวชพิกุล นายอำเภอสังขละบุรีพร้อมด้วย พันตำรวจโทเรวัตสุดเขต รองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสังขละบุรี ได้นำเจ้าหน้าที่ปกครองอำเภอสังขละบุรี ตำรวจสถานีตำรวจภูธรสังขละบุรี ตชด134 ชาวบ้านและจิตอาสา คณะอาจารย์นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี นักเรียนศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนสังขละบุรี ร่วมกันทาสีสะพานไม้อุตมานุสรณ์หรือสะพานมอญซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทำกันทุกปีก่อนเข้าสู่ฤดูฝน ทั้งนี้เพื่อเป็นการยืดอายุสะพานให้มีความคงทนถาวร เนื่องจากสะพานไม้แห่งนี้มีอายุการสร้างมานานกว่า 37 ปี ทั้งนี้สะพานไม้อุตมานุสรณ์หรือสะพานมอญเป็นสะพานไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศไทยมีความยาว 850 เมตร และเป็นสะพานไม้ที่ยาวเป็นอันดับ2ของโลก รองจากสะพานไม้อูเบงในประเทศพม่า ใช้ข้ามแม่น้ำซองกะเลีย สร้างขึ้นโดยดำริของหลวงพ่ออุตมะ เจ้าอาวาสวัดวังวิเวการามระหว่างพุทธศักราช 2529 ถึงพุทธศักราช 2530 เพื่อให้คนไทยกะเหรี่ยงและมอญได้สัญจรไปมาหาสู่กัน ปัจจุบันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ ที่นักท่องเที่ยวนิยมเดินทางมาเยี่ยมชมสะพาน เพื่อชมแสงสีทองของพระอาทิตย์ยามเช้า รวมถึงวิถีชีวิตของชาวไทยและชาวมอญ ขณะที่ในช่วงเย็นวันนี้ที่วัดวังวิเวการาม จะมีกิจกรรมรดน้ำต้นโพและตลาดนิพพาน ซึ่งเป็นกิจกรรมสำคัญของชาวไทยเชื้อสายมอญสังขละบุรีในวันวิสาขบูชา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนำประกอบพิธีเวียนเทียนเนื่องในวันวิสาขบูชาประจำปี 2565 วันที่ 15 พฤษภาคม 2565 เวลา 19:30 น.ที่ศาลาการประเรียนวัดชัยชุมพลชนะสงคราม จังหวัดกาญจนบุรี นายกองเอกพงศธรสิริสาครรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธีแสดงตนเป็นพุทธมามกะและเวียนเทียน เนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชาประจำปี 2565 พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการทหารตำรวจ พนักงานหน่วยงานราชการและเอกชน และประชาชนในจังหวัดกาญจนบุรีเข้าร่วมพิธี คณะสงฆ์จังหวัดกาญจนบุรีร่วมกับจังหวัดกาญจนบุรีจัดกิจกรรมเนื่องในวันวิสาขบูชาประจำปี 2565 เพื่อเป็นการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม โดยพุทธศาสนิกชนร่วมประพฤติปฏิบัติตนบำเพ็ญกุศลรักษาศีลละเว้นอบายมุขเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและร่วมกันอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรม ทางพระพุทธศาสนาที่ดีงาม พร้อมทั้งยังเป็นการร่วมส่งเสริมทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ให้คงอยู่คู่กับชาติไทยสืบต่อไป วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญทางศาสนา เพราะเป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน ในวันเดียวกันคือ วันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 วันประสูติ พระพุทธเจ้าประสูติในวันเพ็ญเดือน 6 ณ บริเวณสวนลุมพินีวัน ระหว่างกรุงกบิลพัสกับกรุงเทวทหะ ปัจจุบันอยู่ในประเทศเนปาล ก่อนพุทธศักราช 80 ปี วันตรัสรู้พระองค์ตรัสรู้อริยสัจคือความจริงอันประเสริฐ 4 ประการ ในวันเพ็ญเดือน 6 ณ ตำบลพุทธคยา ซึ่งปัจจุบันอยู่ในรัฐพิหาร ก่อนพุทธศักราช 45 ปี และวันปรินิพพาน พระองค์เสด็จปรินิพพาน ในวันเพ็ญเดือน 6 ณ ระหว่างไม้สาละทั้งคู่ ใกล้กรุงกุสินารา แคว้นมัลละ ก่อนพุทธศักราช1 ปี นับว่าเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ยิ่งที่เหตุการณ์ทั้ง3เกี่ยวกับวิถีชีวิตขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งมีช่วงระยะเวลาห่างกันนับเวลาหลายสิบปี แต่บังเอิญเกิดขึ้นในวันเพ็ญเดือน 6 สำหรับวันวิสาขบูชาจะมีกิจกรรมในช่วงเช้าเป็นการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง รับศีลฟังธรรม และในช่วงค่ำจะเป็นกิจกรรมเวียนเทียนและฟังธรรมเทศนา โดยอานิสงส์ของการเวียนเทียนเพื่อเป็นการระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์เรียกว่า พุทธานุสติ ธรรมานุสติ และสังฆานุสติ ย่อมส่งผลให้ผู้เวียนเทียนมีจิตใจเลื่อมใสหนักแน่นในพระพุทธศาสนา เกิดสิริมงคลแก่ชีวิตและครอบครัว ชาวไทยเชื้อสายมอญบ้านวังกะนักท่องเที่ยวร่วมประเพณีรดน้ำต้นโพตลาดนิพพานในคืนวันวิสาขบูชา เมื่อเวลา 19 นาฬิกานายสุทธิพร ศิวเวชพิกุล นายอำเภอสังขละบุรี พร้อมด้วยประชาชนและนักท่องเที่ยวร่วมประเพณีรดน้ำต้นโพและตลาดนิพพาน ซึ่งจัดขึ้นในค่ำคืนวันวิสาขบูชา ที่ลานเจดีย์พุทธคยา วัดวังวิเวการาม วัดหลวงพ่ออุตตมะ ภายใต้มาตรการป้องกันโควิด -19 ด้วยการสวมหน้ากากอนามัยและเว้นระยะห่างโดยมีจำนวนผู้ร่วมงานกว่า 1,500 คน ซึ่งมากกว่าปีที่ผ่านมา ผลจากสถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่เริ่มคลี่คลาย ประกอบกับมาตรการต่างๆของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดกาญจนบุรี และสาธารณสุขอำเภอสังขละบุรีเริ่มผ่อนปรน ตามสถานการณ์โรคที่ดีขึ้น จำนวนผู้ป่วยและผู้ติดเชื้อลดลงทุกวัน ทั้งนี้ประเพณีรดน้ำต้นโพและตลาดนิพพานเป็นประเพณีที่งดงามและน่าชื่นชมของชุมชนชาวไทยเชื้อสายมอญบ้านวังกะ จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในวันวิสาขบูชา โดยได้ปฏิบัติสืบทอดกันมาตั้งแต่เมื่อครั้งพระราชอุดมมงคล หรือหลวงพ่ออุตตมะอดีตเจ้าอาวาสยังมีชีวิตอยู่ สำหรับประเพณีรดน้ำต้นโพและตลาดนิพพานของชุมชนบ้านวังกะแห่งนี้ เริ่มขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2530 โดยในครั้งนั้นหลวงพ่ออุตตมะได้อัญเชิญหน่อต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่ได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระสังฆราชแห่งประเทศศรีลังกาในโอกาสที่หลวงพ่ออุตตมะเดินทางไปขอพระบรมสารีริกธาตุเพื่อนำมาประดิษฐานในเจดีย์พุทธคยา ต่อมาในวันที่ 10 มิถุนายน 2530 สมเด็จพระเจ้าพี่น้องนางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ได้เสด็จมาปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์ไว้ที่บริเวณลานกว้างหน้าเจดีย์พุทธคยา นับตั้งแต่นั้นมาหลวงพ่ออุตตมะจึงได้รื้อฟื้นให้มีประเพณีรดน้ำต้นโพขึ้น เช่นเดียวกับที่ท่านเคยปฏิบัติเมื่อครั้งที่ยังอาศัยอยู่ในพม่าโดยประเพณีการรดน้ำต้นโพจะเริ่มขึ้นในช่วงเย็นของวันวิสาขบูชา ชาวบ้านจะมารวมตัวกันที่บริเวณลานใต้ต้นโพ พิธีจะเริ่มด้วยการสมาทานศีลห้า จากนั้นพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ เมื่อพระสงฆ์เจริญพุทธมนต์เสร็จ ก็จะทำการรดน้ำต้นโพ ต่อจากนั้นผู้ที่เข้าร่วมพิธีจึงจะร่วมกันรดน้ำต้นโพ โดยรดผ่านรางกระบอกไม้ไผ่ที่จัดเตรียมไว้ น้ำทั้งหมดจะไหลผ่านรางไม้ไผ่ไปยังบริเวณโคนต้นโพสำหรับน้ำที่ใช้รดต้นโพจะเป็นน้ำสะอาด หรือน้ำลอยกลีบดอกไม้ น้ำผสมน้ำอบ แล้วแต่สะดวก เมื่อรดน้ำเสร็จแล้ว ทุกคนก็จะนำธูปเทียนที่เตรียมมา ไปทำการไหว้สักการะต้นโพ ทั้งนี้ชาวมอญมีความศรัทธา และยึดเอาต้นโพเป็นตัวแทนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เนื่องจากพระองค์ทรงประสูติตรัสรู้ และปรินิพพาน ภายใต้ร่มพระศรีมหาโพธิ์นั่นเองสำหรับตลาดนิพพานถือเป็นอีกการทำบุญทำทาน และการแบ่งปันซึ่งกันและกันของชาวบ้าน ลักษณะของตลาดนิพพานก็คล้ายกับตลาดทั่วไป ที่มีโต๊ะตั้งเรียงรายอยู่สองข้างทาง มีของกินทั้งข้าวหวานผลไม้น้ำดื่มและน้ำหวานต่างๆ วางเรียงกันอยู่บนโต๊ะ ตามแต่ที่ชาวบ้านแต่ละคนหรือแต่ละบ้านจะจัดเตรียมอะไรมา แต่ที่พิเศษและไม่เหมือนตลาดทั่วไปก็คือ จะไม่มีการใช้เงินในการซื้อขายอาหารในตลาดนิพพานแห่งนี้ แต่จะใช้บุญที่ได้ทำมาแล้วนั้นมาซื้ออาหารแทน ทั้งนี้ผู้ขายเองก็ปรารถนาที่จะได้บุญ จากการนำอาหารเหล่านี้มาจ่ายแจก เรียกได้ว่าเป็นตลาดที่คนขายก็ได้บุญ คนซื้อก็ได้บุญนั่นเอง โดยภายหลังจากพระภิกษุเจริญพุทธมนต์เสร็จ และเดินลงจากเจดีย์พุทธคยาเพื่อเดินทางกลับวัด ชาวบ้านก็จะนำอาหารที่เตรียมมา ร่วมกันถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ก่อน จนเมื่อครบทุกองค์แล้ว ต่อมาผู้ที่เข้าร่วมงานจะสามารถเดินเลือกหยิบอาหารคาวหวานผลไม้ต่างๆ และน้ำดื่มที่ชาวบ้านนำมาออกร้าน ซึ่งนอกจากจะรับประทานในตลาดแล้ว ยังสามารถนำกลับบ้านไปฝากลูกหลานที่บ้านก็ได้ ไม่มีใครว่า เพราะทุกคนต่างก็ได้บุญในการให้ ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นทานที่ยิ่งใหญ่ เพื่อสะสมเสบียงบุญไว้เป็นหนทางมุ่งสู่พระนิพพาน ตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั่นเอง ประเพณีรดน้ำต้นโพและตลาดนิพพานในคืนวันวิสาขบูชานี้ จึงถือเป็นอีกหนึ่งประเพณีที่ยืนยันได้ถึงความเลื่อมใสศรัทธาของชาวมอญสังขละบุรี ที่มีต่อพระพุทธศาสนาได้เป็นอย่างดี ระทึกไฟลุกไหม้รถบัสส่งคนงาน 30 ชีวิต รอดหวุดหวิด เพลิงลุกไหม้เผาทั้งคน เบื้องต้นคาดเครื่องยนต์ขัดข้อง เมื่อเวลา 7:20 น.วันที่ 16 พฤษภาคม 2565 ร้อยตำรวจเอกสุเทพมรกตจักรสุพรรณ รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรสำรอง อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี รับแจ้งจากศูนย์วิทยุกู้ชีพขุนรัตนาวุฒิ มูลนิธิมิราเคิลออฟไลท์ประจำจังหวัดกาญจนบุรี ว่าเกิดเพลิงไหม้รถบัสยี่ห้อเบนซ์ สีลายกราฟิก หมายเลขทะเบียน 30-0129 สุพรรณบุรี รับส่งคนงานตามโรงงานต่างๆ บนถนนสาย 3209 จากบ้านหนองตักยาบ้านพังตรุ หน้าโรงเรียนบ้านห้วยไร่ หมู่ที่ 9 ตำบลพังตรุ อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี หลังรับแจ้งเหตุร้อยตำรวจเอกสุเทพประสานรถดับเพลิง 4 แห่งใกล้เคียง ประกอบด้วยจากเทศบาลตำบลสำรอง เทศบาลตำบลบ้านใหม่ เทศบาลตำบลหนองตากยา และอบต.พังตรุ รวม 4 คัน รุดเดินทางไปช่วยระดมฉีดดับเพลิง ใช้เวลาฉีดประมาณ 10 นาที จึงสามารถควบคุมเพลิงให้สงบได้ จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่ารถบัสคันดังกล่าวเป็นรถรับส่งคนงานที่รับคนงานในเครือโรงงานไวต้า ที่รับคนงานประมาณ 30 คน รับมาจากหน้าอบต.แสนตอ อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี มาส่งคนงานที่โรงงานตั้งใหม่ในพื้นที่ตำบลหนองตากยา อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี เมื่อเดินทางไปถึงที่เกิดเหตุเครื่องยนต์ใต้ท้องรถเกิดขัดข้อง ทำให้เกิดควันจากเครื่องยนต์ใต้ท้องรถ และลุกลามจุดติดเป็นไฟ ลามไหม้ทั้งคัน แต่ก็โชคดีที่ตอนเริ่มเกิดเหตุคนขับได้จอดรถ และคนงานทั้งหมดได้ลงจากรถ ปลอดภัยทุกคน ส่วนซากรถรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบเพื่อหาสาเหตุการลุกไหม้ในครั้งนี้ต่อไป โดยนายประเสริฐยังสุขอายุ 48 ปี เจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ชีพขุนรัตนาวุฒิเล่าว่า รับแจ้งเหตุรีบมาที่เกิดเหตุ มาถึงที่เกิดเหตุพบไฟลุกไหม้ใต้ท้องรถล้อซ้ายหลัง มีควันมีไฟไหม้ยางระเบิด2เส้น จึงประสานรถดับเพลิงมาช่วยดับเพลิง คนงาน 30 กว่าคนวิ่งลงจากรถหนีตายกันปลอดภัยทุกคน ส่วนรถทราบว่าจะไปส่งคนงานที่โรงงานไวต้าหนองตากยา
ก็เมื่อเช้านี้ผม มาอยู่ที่หน้าโรงงานพักไฟแล้วก็ได้รับแจ้งจากตู้ส่วนการ
ครับ ครับ
ว่ามีเหตุรถ บรรทุกคนงานรถบัสเพลิงไหม้นะครับ
อ่า อ่า
ผมก็ได้รีบมาตรวจสอบที่เกิดเหตุก็
ครับ
เบื้องต้นที่มาถึงก็ไฟลุก ระหว่างช่วงล้อสายแทบไปไหนนะตอนที่มาถึงไฟยังไม่ค่อยแรง
อืม อ่าครับ ครับ
แล้วก็ได้ประสานกับรถดับเพลิง
ครับ
ระหว่างที่รอรถดับเพลิงก็ ยางระเบิดตรงเส้น
อืม
แล้วก็ไฟก็ขึ้นเลย
แล้วคนอ่ะคนในรถ
คนก็ลง ได้หมดครับ
ลงมาหมดแล้วเยอะไหมเยอะไหม
ใช่เพราะว่า คนก็มีเยอะเหมือนกัน
ประมาณสัก 10 กว่าคนถึงไหม
10 กว่าคนขึ้นไปครับเพราะว่าเป็นคนงานจะไปโรงงานไวต้าฟู้ด
ไปเต้าฟูเนาะก็ผู้หญิงผู้ชายอะนะ
ครับรวมกัน
อ๋อแต่ไม่มีใครเป็นไร
ไม่มีคนเจ็บครับ
อืมครับผมเราพอหลังจากรถดับเพลิงดับแล้วเราทำไงต่ออะพอไฟเริ่มลง ก็
รถดับเพลิง เบื้องต้นรถดับเพลิงมาถึงก็ทำการฉีดน้ำดับเพลิง
มากี่คันนะฮะประมาณ
ก็เบื้องต้นก็มีทางเทศบาล สำรองนอกสัญญาฝั่งตก
สำรองบ้านใหม่ อ๋อนานไหมใช้เวลาดับ
ใช้เวลาก็ประมาณ
20 นาที
30
30เนาะไฟเขาสงบลงอืมแต่ไม่มีใครเป็นไรเนาะ
วิ ใช่ครับใช่ครับ ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บครับ
อืม
สัตวแพทย์พร้อมเจ้าหน้าที่เขตสลักพระเฝ้าดูแลช้างป่าเพศผู้อายุ 15 ปี ป่วยติดเชื้อในกระแสเลือดล่าสุดล้มแล้ว จากกรณีพบช้างป่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระเพศผู้อายุ 15 ปี ได้รับบาดเจ็บที่เท้าหน้าด้านขวา นอนแน่นิ่งอยู่ที่บริเวณแนวสายไฟฟ้าแรงสูงท้องที่บ้านหม่องกระแทะ หมู่ที่ 5 ตำบลท่ากระดาน อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี โดยนายอนันต์โพพันธ์ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 3 บ้านโป่งได้สั่งการให้นายไพฑูรย์อินทรบุตร หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระ ร่วมกับสัตวแพทย์หญิง ลักษณาประสิทธิชัย นายสัตวแพทย์ชำนาญการพิเศษ สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 3 บ้านโป่ง พร้อมเจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์ป่าแก่งแคบ เร่งดำเนินการรักษาช้างป่าตัวดังกล่าวอย่างเร่งด่วน ตั้งแต่วันที่ 14 พฤษภาคมที่ผ่านมา ล่าสุดเมื่อเวลา 15:20 น.วันที่ 15 พฤษภาคม 2565 ผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจากนายไพฑูรย์อินทรบุตร หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระว่า ตลอดเวลาที่ผ่านมาคณะเจ้าหน้าที่ได้พยายามช่วยเหลือช้างป่าตัวดังกล่าวอย่างเต็มที่ แต่ก็ไม่สามารถช่วยเหลือชีวิตของช้างป่าเอาไว้ได้ เนื่องจากช้างติดเชื้อในกระแสเลือดอย่างรุนแรง และช้างได้ล้มเสียชีวิตลงเมื่อเวลา 15:05 น.ที่ผ่านมา หลังจากนี้ไปคณะสัตวแพทย์จะได้เก็บตัวอย่างชิ้นส่วนอวัยวะภายในร่างกายของช้าง เพื่อนำไปตรวจหาสาเหตุการเสียชีวิตที่หน่วยปฏิบัติการนิติวิทยาศาสตร์สัตว์ป่า กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ส่วนการทำลายซากช้าง เจ้าหน้าที่เลือกดำเนินการด้วยวิธีการฝังกลบ ซึ่งได้รับความอนุเคราะห์จากนายกอบต.ท่ากระดานนำรถแบ็คโฮมาขุดหลุม เพื่อฝังกลบซากช้างป่าเป็นอย่างดี จังหวัดกาญประกาศเตือนประชาชนใน 6 อำเภอเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากระหว่างวันที่ 15-17 พฤษภาคมนี้ วันที่ 15 พฤษภาคม 2565 นายกองเอกพงศธรสิริสาคร รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ปฏิบัติราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ผู้อำนวยการจังหวัด ลงนามโทรสารในราชการกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาญจนบุรี ด่วนที่สุดที่กจกอปพจ 0021/ว 79 ลงวันที่ 14 พฤษภาคม 2565 จากผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ผู้อำนวยการจังหวัดกาญจนบุรี ถึงผู้ปฏิบัติ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี ประชาสัมพันธ์จังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการ อำนวยการอำเภอทุกอำเภอ และผู้อำนวยการท้องถิ่นทุกแห่ง ผู้รับทราบ ผบ.พลร9 ผบ.มทบ 17 รองผู้ว่าราชการจังหวัดที่ 1 2 3 4 และรองผู้อำนวยการรมนกจวงเล็บทโทรสารฉบับดังกล่าวระบุข้อความว่ากองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลางได้ติดตามสภาวะอากาศและพิจารณาปัจจัยเสี่ยงกอบกับกรมอุตุนิยมวิทยาได้มีประกาศฉบับที่ 2 104/2565 ลงวันที่ 14 พฤษภาคม 2565 เวลา 17 นาฬิกาแจ้งว่าในช่วงวันที่ 15-17 พฤษภาคม 2565 มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยประกอบกับบริเวณความกดอากาศสูงจากสาธารณรัฐประชาชนจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือทำให้มีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่โดยปริมาณฝนตกสะสมอาจส่งผลให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยมีพื้นที่เฝ้าระวังสถานการณ์ซึ่งจังหวัดกาญจนบุรีเป็นจังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังสถานการณ์และมีอำเภอที่เฝ้าระวังสถานการณ์ได้แก่อำเภอเมืองกาญจนบุรีอำเภอไทรโยคอำเภอศรีสวัสดิ์อำเภอทองผาภูมิอำเภอบ่อพลอยและอำเภอเลาขวัญระหว่างวันที่ 15-17 พฤษภาคม 2565 เพื่อเป็นการเตรียมพร้อมรับสถานการณ์ จึงให้กอปพอ กอปภ อปท และหน่วยงานด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยดำเนินการดังนี้ 1. ประชาสัมพันธ์แจ้งประชาชนในพื้นที่ให้ติดตามข้อมูลสภาวะอากาศ และข่าวสารจากทางราชการอย่างใกล้ชิดตลอด 24 ชั่วโมง เฝ้าระวังสถานการณ์ฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และปริมาณฝนสะสม ที่ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก ให้รีบแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่เพื่อเตรียมพร้อมรับสถานการณ์ทันที 2. หากเกิดสถานการณ์สาธารณภัยในพื้นที่ ให้ดำเนินการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในทันที โดยประสานจัดกำลังจิตอาสาเข้าร่วมปฏิบัติงานด้วย พร้อมทั้งแจ้งกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาญจนบุรีทราบทันที ทางแอปพลิเคชัน LINE รายงานสาธารณภัยจังหวัดกาญจนบุรี และทางจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ dpm_kan@hotmail.co.th และสำหรับอำเภอขอให้แจ้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ เทศบาลตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบล ทราบและดำเนินการด้วย
ฉลองเปิดร้านใหม่ บ้านทองคำเยาวราช ศูนย์รวมทองคำที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดกาญจนบุรี มีแบบลวดลายให้เลือกมากมาย ทั้งทองรูปพรรณและทองคำแท่ง น้ำหนักทองได้มาตรฐาน บ้านทองคำเยาวราชยังรับซื้อทองเก่า และรับจำนำทองในราคาที่สูง อีกทั้งยังรับเลี่ยมกรอบพระรอรับได้เลย และรับงานสั่งทำทุกชนิด คิดจะซื้อทองครั้งใด นึกถึงบ้านทองคำเยาวราช คุณจะมีแต่ความพึงพอใจ ร้านตั้งอยู่ใจกลางเมือง ตลาดศูนย์การค้าผาสุกถนนตรงเข้าห้างกนกการ อย่าลืมซื้อทองครั้งใดต้องไปบ้านทองคำเยาวราช ใหญ่ที่สุด บริการดีที่สุดในจังหวัดกาญจนบุรี และทางร้านยังให้บริการออมทอง มีเงินน้อยก็สามารถเป็นเจ้าของทองได้ แถมฟรีค่าแรงที่นี่ที่เดียว บ้านทองคำเยาวราชเท่านั้น เราให้คุณได้ทุกความต้องการ ทองคำดีมีคุณค่า บ้านทองคำเยาวราชใหญ่ที่สุดในจังหวัดกาญจนบุรี
ริวใช้ NT Value Max Fiber ให้ริวเรียนรู้ ให้ริวสนุก 600ทับ600 490 บาท คุ้มครบ สมัครเลย วันนี้ถึง 30 เมษายน 2565 โทร 1888 NT โทรคมนาคมแห่งชาติ
แหวนโบราณสืบตำนาน
นิลคือสัญลักษณ์ของความรักอันเป็นนิรันดร์ นิลแท้คุณภาพดี ต้องผ่านการเจียระไนจากช่างฝีมือดี ผ่านการปลุกเสกจากเกจิอาจารย์ชื่อดัง ศูนย์ฝึกวิชาชีพอนันตพลพลอยการ สนับสนุนโดยกรมพัฒนาชุมชน และกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม จำหน่ายนิลแท้ เครื่องประดับ สินค้าคัดสรรโอท็อประดับ 5 ดาว ชนะเลิศระดับประเทศ ของฝากอันล้ำค่าจากเมืองกาญจนบุรี รับทำเนตรพระจากนิลแท้ทุกรุ่นทุกขนาด และยังจำหน่ายเห็ดโคนเมืองกาญ 1 ปีมีครั้งเดียว นิลแท้เนื้อดี คุณภาพดี ต้องนิลที่ร้านอนันตพลพลอยการ โทรศัพท์ 034 512 144 บริหารงานโดย คุณกิมไนท์สิริพฤกษา
ขอขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน
รักบ้านรักธานิน ปกป้องทานรัก